Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back.
สวัสดีครับเพื่อนๆผมโป๊ะ Indy Trip นะครับวันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆ ไปที่แก่งกระจานนะครับ ฝน ทำท่าเหมือนจะตกนะ โอเคครับเดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปที่แก่งกระจานกันเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงทางแยกตะวันออกคอมเพล็กซ์นะ เราจะเลี้ยวขวาเข้าไปทางตัวเมืองฉะเชิงเทรา แล้วเราจะไปทางเส้นสุวินทวงศ์กันนะครับ ครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ จอดพักก่อนนะฝนมันตก ตอนนี้วิ่งมาได้168กิโลนะครับ เราอยู่ตรงปตท. มันจะเลยเซ็นทรัลเวสเกตเข้ามาหน่อยนึงอะโอเคเดี๋ยวเราพักกันก่อนแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เราก็มาถึงถนนพระราม2แล้วนะครับ กำลังจะมุ่งหน้าไปเส้นทางสมุทรสาครนะครับ ซึ่งกว่าจะหลุดจากกรุงเทพมาได้ ตอนนี้ใช้น้ำมันไป เฉลี่ยอยู่ที่ 45.2 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ฝนก็ลงเม็ดตลอดทางเลยตอนนี้ โอเคครับ ไปกันต่อเลย เอา 95 เต็มถัง รอบนี้เราก็เติมน้ำมันไป 220 บาทนะครับ ราคาน้ำมันลิตรละ 34.58 ปตท.วังมะนาวนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางต่อกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ เข้ามาเส้นที่จะไปอำเภอแก่งกระจานนะครับเรามาตามป้ายนะวันนี้ พอมาถึงแถวนี้เนาะ เห็นวิวภูเขาข้างหน้าก็รู้สึก ชื่นใจขึ้นมาเลย นี่นะครับถ้าตามป้าย อำเภอแก่งกระจานอีก 46 กิโลนะครับ แต่ทีนี้เพื่อความมั่นใจเนาะ เราก็ตั้ง GPS นำทางแล้ว เพื่อความสบายใจ <laughs> กลัวหลง นู่นเพื่อนๆทุกคน มีพระด้วย <laughs> มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่เนาะ2 องค์
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change.
Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
ตอนนี้นะครับเรากำลังเดินทางไปยังที่พักของเรานะครับ ก็เหลืออีก3 กิโลนะ ถึงที่พัก เดี๋ยวเราไปที่พักกันก่อน เพราะตอนนี้มัน บ่าย 3:40 กว่าแล้ว ครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ที่รีสอร์ทของเราแล้ว คือเราไม่ได้จองไว้เนาะ แต่ว่าเรามา walk in มาเดินดู แล้วนี่จะพาเพื่อนๆไปดูรีสอร์ท ห้องที่เราพักกัน นี่เป็นไง มีสระว่ายน้ำด้วย เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศก่อนเนาะ นี่ บ้านที่เราพักก็จะเป็นวิลล่า8ก็จะมีสระว่ายน้ำอยู่หน้าห้องเลย ดูให้ดูรอบๆเนาะ ถ้าดูมุมสูงนี่น่าจะเหมือนมาลดีฟ <laughs> ถูกใจไหม ไหนพาแนะนำหน่อยนี่เป็นไง พาเดินดูหน่อย
มีบนข้างบนดาดฟ้าเลย ฮ่า
ตอนนี้ก็จะไปดูวิวมุมสูงกันเนาะ มันจะมีด่านฟ้า อยู่ด้านบน
ข้างล่างก็เป็นห้องน้ำ
นี่ห้องน้ำ
สำหรับคนที่ทากระโจม
ห้องน้ำรวม นี่มาถึงวิวข้างบน มาดูฝั่งนี้กันก่อน นี่มีสไลเดอร์ให้เราเล่นด้วย
ข้างบนก็เป็นสระว่ายน้ำข้างล่างก็เป็นสระว่าย
ราคาห้องที่เราอยู่เท่าไหร่นะสายฝน
อ่า2,500 2,500
ใช่ไหม 2,500
ใช่ มีหลายราคา
มีหลายราคาแต่เราเลือกเป็น
มีแบบเป็นรถเมล์เป็นกระโจม แล้วก็มีเป็นบ้านส่วนตัว
นี่บรรยากาศเป็นไงครับ เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆ <laughs>
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
ครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาถึงเขื่อนแก่งกระจานกันแล้ว วิวตอนเย็นเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมง นี่ อันนี้จะเป็นจุดเช็คอินเนาะ <laughs>
เฮ้ยหนูกลัวจัง กลัวหงายหลัง
ก็ไงหลัง ก็อย่าไปนั่งดิ
อุ้ยลมเย็นมากเลยท่านผู้ชม
สวยนะ
เออ
พระอาทิตย์กำลังจะตกเนี่ยโอ้
ดูดิ อุ้ยเขาเขียวดีจัง
ชึง
แต่น้ำก็ดูไม่ค่อยใสเท่าไหร่เนาะพ่อเนาะ น้ำเขียวอยู่แต่ว่ามันไม่เป็นสีฟ้าเนาะ มันไม่เป็นสีฟ้าเหมือนอยู่กาญจนบุรีเนาะ
มัน
อยู่กาญจนบุรีอย่างเขียวเลยดูดิ นี่ไปดูดิ
ครับเพื่อนๆ บรรยากาศก็เย็นสบาย <laughs> ไม่ร้อน
มีเบียร์ มีแอลกอฮอล์
เราไป เช็คอินที่รีสอร์ทมา ครับแล้วเราก็เนี่ยเดินทาง
ใกล้รีสอร์ท
มาดูเขื่อน ซึ่งรีสอร์ทเราเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆใกล้ๆกับเขื่อน แก่งกระจาน ก็เลยมาแวะแป๊บนึงเราว่าจะไปหาซื้ออะไรเข้าไปกินกัน ลมก็ แรงเนาะเย็นดี เนี่ยบรรยากาศตอนเย็นเนี่ยก็ หน้าโต๊ะก็ไอ้หน้าเก้าอี้มานั่งอ่ะ เดี๋ยว พาเพื่อนๆชมนี้ก่อน
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
และนี่นะครับเจ้า PCX ผมนะครับ วิ่งมาแล้วตอนนี้เดี๋ยวดูหน้าไมล์ 355 กิโลนะครับ อัตราเฉลี่ยการกินน้ำมัน 43.6 กิโลเมตรต่อลิตร ก็ถือว่าโอเคค่อนข้างที่จะโอเคเนาะ
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back.
I'm never gonna look.
นี่แล้วเราก็กลับมาแล้วจากเขื่อนแก่งกระจานนี่เราจะมารีวิวห้องให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับอยู่ห้องนี้มีอุปกรณ์อะไรมั่งเนาะ
มันมีตู้เย็น
ไหนตู้เย็นเปิดเนี่ย
ตู้เย็น
นะ <laughs> เราซื้อมาเองนะ
แอลกอฮอล์ของเรา
แอลกอฮอล์ของเรา
กับเป๊ปซี่
แล้วนี่จะเป็นที่นอนมีที่นอน
อาบน้ำอุ่น
หมอน4ใบ <laughs> มีทีวีแอร์นี่ก็เย็นฉ่ำเลยนะห้องค่อนข้างที่จะสวยนะไม่ใช่ค่อนข้างหรอกสวยเลยล่ะนี่จะเป็นห้องน้ำจึง โอเคเนาะเดี๋ยวเราจะออกไปนั่งกินหมูกระทะข้างนอกขาดไม่ได้เลยหมูกระทะไปที่ไหนต้องมีหมูกระทะ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.